ให้อีกด้วย การแจ้งเตือนจะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนะคะ โดยแจ้งเตือนระดับที่ หนึ่ง จะเป็นการส่งข้อความมาหาเราว่าลูกของเรายังอยู่ในรถนะ ซึ่งการแจ้งเตือนนี้นะคะจะเกิดขึ้นในกรณีที่ลูกน้อยยังอยู่บนเบาะในรถ แล้วเราเนี่ยออกจากรถมา หรือว่าอยู่ห่างจากลูกของเรานานเกิน สาม นาทีค่ะ ข้อดีก็คือว่าระบบนี้จะทำการแจ้งเตือนมาที่เรา ถึงแม้ว่าเราจะเผลอปิดเสียงโทรศัพท์ไว้อยู่ เราก็จะได้ยินเสียงเตือนค่ะ สำหรับการเตือนระดับที่ สอง จะเกิดขึ้น เมื่อผู้ปกครองยังไม่ทันสังเกต หรือว่าไหวตัวไม่ทันจากการเตือนในช่วงแรก ตัวระบบก็จะโทรเตือนเป็น warning call มาหาเราโดยตรงนะคะ โดยระบบเนี่ยจะโทรผ่านคลาวด์มาหาค่ะ หลังจากการเตือนครั้งแรกไม่สำเร็จภายใน หนึ่ง นาทีเท่านั้นเอง และหลังจากนั้นจะเป็นการเตือนระดับที่ สาม กรณีนี้จะเกิดขึ้นนะคะ เมื่อการเตือนครั้งที่ สอง นั้นผ่านไปแล้ว ผู้ปกครองก็ยังไม่ทันสังเกตอีก ระบบก็จะทำการโทรหรือว่าแจ้ง เอส เอ็ม เอส ไปยังเบอร์ฉุกเฉินที่เราทำการตั้งค่าเอาไว้ทั้งหมดทุก contact เลยค่ะ โดย Tata Pad นี้นะคะ สามารถทำงานร่วมกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ติดตั้งแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ ตัวของอุปกรณ์ผลิตในประเทศอิตาลีทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศจาก German Design Award ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาด้วยค่ะ ปัจจุบันตัวอุปกรณ์นี้นะคะทำยอดขายไปแล้วกว่าล้านเครื่องค่ะในประเทศอิตาลี แล้วก็มีแผนนะคะที่จะวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาเร็วๆนี้ด้วย เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้กับเบาะรถ แล้วก็ข้อกำหนดของรัฐต่างๆที่หลากหลายค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในรายการ ที เอ็น